ที่รักผมกลับมาแล้ว
คุณอยู่นี่ก่อนนะฉันไปหาชู้ก่อน
เฮ้ย นี่มันรองเท้าใส่ในบ้านนี่
Yes!
เฮ้ย ทำไมขยับไม่ได้วะ เฮ้ย นี่มันติดเกานี่หว่า เฮ้ยแล้วผัวคุณล่ะ
มันยืนติดอยู่ข้างล่างอะเร็วๆเถอะเราเหลือเวลาอีกไม่นานแล้ว
เอาตัว ไปทีนี้ อีกนิดนึง
เร็วๆเร็วๆสิ
เร่งอยู่ หมับเขาให้ ใจ ออกดิวะ ทำยังไงดีวะเนี่ย เฮ้ยหลุดแล้ว ที่รักที่รักเขาอยู่ไหนอะ
ชิบหายแล้วผัวฉันมา เร็วๆคุณเร็วๆคุณรออยู่นี่ก่อนนะ คะ คุณจะตะโกนทำไม
ก็รองเท้าผมอะไม่รู้ใครเอากาวมาติดเนี่ยผมนี่งงมากเลย
อ๋อเหรอคะ
ใครอะ
ฮะ มีอะไรคะ
เมื่อกี้เห็นผมเป็นโจรเลยอะ
อุ้ยคุณตาฝาดหรือเปล่า
ก็คงงั้นแหละมั้ง คราวนี้แหละฉันจะจับโจรให้ได้เลย ที่รักผมไปทำงานแล้วนะ
คุณเข้ามาแล้ว
ผมคิดถึงคุณจังเลยอะ
นี่นิวมีชู้จริงๆเหรอวะ ที่รักผมกลับมาแล้วผมลืมไปว่าผมลืมใส่กางเกงในอ่ะ
ไปแอบไป
มันอยู่ไหน
มันไหนคะ
มันยังอยู่ในบ้านนี่หว่า
คุณเป็นบ้าอะไรเนี่ย
ชู้คุณอยู่ไหน อยู่ไหนมึงออกมานะ กูบอกให้มึงออกมาไง แน่ มึงออกมาเดี๋ยวนี้ อยู่ไหน ไม่เจอว่ะ คุณบอกมานะว่ามันอยู่ไหน
โอ๊ย คุณชอบหึงฉันจนหลอนไปเองหรือเปล่า
คุณบอกมานะว่ามันอยู่ไหน
ฉันไม่อยากคุยกับคุณแล้วถ้าคุณจะบ้าอยู่แบบเนี้ย
โถ่ย อยู่ในพรมนี้สินะ <laughs> ผมว่าเราเอาพรมนี้ไปทิ้งดีกว่า คุณช่วยผมยกหน่อยสิ
ฮะ อ๋อโอเคค่ะ
ผมว่าเราผลักให้มันตกไปดีกว่า เพราะมันหนักมากๆเลย
ไม่ได้นะ
ทำไมเหรอ ในนี้มันมีอะไร
อ๋อ ไม่มีอะไรค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมจะผลักแล้วนะ หนึ่ง สองเฮ้ยเดี๋ยว มึงใช่ไหมคือชู้ของเมียกู ใช่ครับ
ไม่ใช่ค่ะ
พอได้แล้ว เลิกตอแหลทั้งคู่แหละ พวกมึงสองคนเนี่ยออกมาจากบ้านกูซะ ไปดิ